มีคำถามหนึ่งนะคะที่แบบวนเวียนอยู่ในหัวของพวกเราแทบจะทุกคนเลย คือ คนเราเนี่ยพอตายแล้วไปไหนกันแน่
ครับ เป็นคำถามที่คลาสสิกมากเลยนะ
ใช่ค่ะ บางคนก็อาจจะนึกถึงสวรรค์ นรก
การเกิดใหม่
ใช่ใช่หรือบางทีก็อาจจะแค่หายไปเลยก็ได้
อืม ก็เป็นไปได้
แต่ว่าการเจาะลึกของเราวันนี้ค่ะ จะพาไปสำรวจอีกความเป็นไปได้หนึ่งที่เอ่ออาจจะไม่ได้สวยงามขนาดนั้น
ครับ
ผ่านเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อจุฑามาศซึ่งเรื่องของเธอเนี่ยเหมือนจะกระซิบถามเรากลับมาว่า จะเป็นยังไงถ้าจริง ๆ แล้วคนตายไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ครับ เรื่องราวของคุณจุฑามาศที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันเป็นมากกว่าเรื่องเล่าสยองขวัญธรรมดาทั่วไปนะ
อืม
แต่มันทำหน้าที่เหมือนกระจกที่สะท้อนความเชื่อ ความกลัวที่มันฝังลึกอยู่ในใจของคนเรา
โดยเฉพาะเรื่องวิญญาณ
ใช่ครับ โดยเฉพาะความเชื่อเรื่องวิญญาณที่ยังผูกติดอยู่กับโลกนี้ เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังค้างคาใจ เป็นเหมือนโจทย์ที่ยังแก้ไม่ตก
งั้นเรามาเริ่มแกะโจทย์ข้อนี้กันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดก็คือการหายตัวไปของคุณจุฑามาศ
อืม
ในเรื่องเขาเล่าว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เป็นที่รักของคนในหมู่บ้านมากเลยนะคะ คือทั้งสวยทั้งจิตใจดี
ครับ การที่คนแบบนี้หายตัวไปเฉยๆ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ ทุกคนก็กังวลมาก คืนนั้นเนี่ย เธอออกจากบ้านบอกว่าจะไปร้านกาแฟในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย
แล้วมีคนเห็นอะไรบ้างไหมครับ มีเบาะแสอะไรบ้าง
แทบไม่มีเลยค่ะ ชาวบ้านช่วยกันตามหาก็ไม่เจอ ที่เจอก็มีแค่โทรศัพท์มือถือของเธอตกอยู่ที่ร้านกาแฟ
แค่นั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วพยานคนเดียวที่พอจะให้ข้อมูลได้ก็คือเจ้าของร้าน
ครับ
เขาว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าตอนกำลังจะปิดร้านดึกๆอะค่ะ เหมือนเห็นเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าร้านไป
เงา
ใช่ค่ะ เดินไปทางป่าหลังหมู่บ้าน แล้วก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย
โอ้โห คำว่าเงานี่คือ เป็นการวางปมที่ฉลาดมากเลยนะครับ
ยังไงเหรอคะ
คือแทนที่เรื่องจะเริ่มด้วยคดีฆาตกรรมที่มันชัดเจนไปเลย เรื่องกลับเลือกใช้ความคลุมเครือมาเป็นเครื่องมือสร้างความน่ากลัว
อ๋อ
การไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีคนร้าย แต่ทิ้งไว้แค่คำว่าเงาคำเดียวเนี่ย มันจงใจเบลอเส้นแบ่งระหว่างคดีคนหายธรรมดาธรรมดา กับเรื่องที่มันเอ่อเหนือธรรมชาติไปเลยทันที
หมายความว่าความน่ากลัวมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรารู้ แต่อยู่ที่สิ่งที่เราไม่รู้อย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ คือความกลัวที่จงพลังที่สุดของมนุษย์เราเนี่ย ก็คือความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จักนี่แหละ การมีฆาตกรที่จับต้องได้ มันยังน่ากลัวน้อยกว่าการที่เราต้องมาจินตนาการว่า เธออาจจะถูกบางสิ่งที่ไม่ใช่คนพาตัวไป
จริงด้วยค่ะ
การใช้คำว่าเงาเนี่ย มันเปิดให้จินตนาการของผู้ฟังทำงานเต็มที่เลย ซึ่งมันน่ากลัวกว่าการบรรยายภาพสยองสยองตรงๆซะอีก
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลย แล้วหลังจากนั้น เรื่องก็พาเราไปเจอคำตอบที่น่าสะพรึงกลัวจริง ๆ ค่ะ
ครับ
สี่วันหลังจากที่เธอหายไป มีคนไปพบร่างของคุณจุฑามาศในป่าช้าหลังหมู่บ้าน
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันติดอยู่ในหัวของดิฉันเลยนะคะ คือสภาพของร่างเธอ
ครับ
ในเรื่องเล่าเน้นย้ำเลยว่า ร่างกายไม่มีบาดแผล ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแม้แต่น้อย แต่ว่า
แต่อะไรครับ
ดวงตาของเธอยังคงเบิกโพลงกว้างเหมือนตกใจสุดขีด จุดนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่เลย นี่คือจุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดของเรื่องเลยครับ มันยกระดับจากเรื่องปริศนาไปสู่เรื่องสยองขวัญเชิงจิตวิทยาแบบเต็มตัวเลย
อืม
การที่ไม่มีบาดแผลภายนอก แต่กลับมีหลักฐานของความกลัวที่มันรุนแรงมากจนถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้เนี่ย มันท้าทายความเข้าใจของเรามาก
แล้วในทางวิทยาศาสตร์มันเป็นไปได้หรอคะที่คนเราจะแบบกลัวจนตายได้จริง
ๆ เป็นไปได้ครับ มันมีภาวะที่เรียกว่า stress induced cardiomyopathy หรือที่คนเรียกกันว่าภาวะหัวใจสลาย
ๆ อ๋อ
คือเกิดจากความเครียดหรือความกลัวแบบฉับพลันมาก ๆ จนทำให้หัวใจวายได้
โห
และถ้ามองในเชิงความเชื่อของไทยเราเอง การตายลักษณะนี้มันน่ากลัวมากนะครับ
ใช่ค่ะ
มันเข้าข่ายสิ่งที่เรียกว่าตายโหง อืม คือการตายอย่างติดธรรมชาติ กระทันหัน ซึ่งเรามีความเชื่อฝังรากลึกเลยว่า ดวงวิญญาณของผู้ที่ตายโหงเนี่ย มักจะเฮี้ยนไม่สงบสุข
เพราะจิตสุดท้ายก่อนตายมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความกลัว
ใช่ครับ ดวงตาที่เบิกโพลงของจุฑามาศก็เลยไม่ใช่แค่หลักฐานทางกายภาพอีกต่อไป แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ชี้ไปถึงสภาวะของดวงวิญญาณของเธอด้วย
โหโห พอเชื่อมกับความเชื่อเรื่องตายโหงแล้วทุกอย่างมันดูน่ากลัวขึ้นเป็นสิบเท่าเลยค่ะ แล้วความเชื่อนั้นก็ดูเหมือนจะกลายเป็นจริงขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะหลังจากที่ครอบครัวจัดพิธีศพให้เธอ หมู่บ้านก็เริ่มเจอเรื่องแปลก
อืม มาตามสเต็ปเลย
ๆ <laughs> ใช่ค่ะ คือชาวบ้านหลายคนบอกว่า ตอนกลางคืนมักจะได้ยินเสียงฝีเท้าผู้หญิงเดินมาจากทางป่าช้า
แล้วก็
แล้วพอเสียงนั้นดังขึ้นทีไรนะคะ ฝูงสุนัขทั้งหมู่บ้านก็จะพากันเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆเลย เหมือนกำลังเตือนว่ามีบางสิ่งกำลังเข้ามา
สุนัขเห่าหอนนี่เป็นสัญลักษณ์ที่คลาสสิกมากในเรื่องเล่าแนวนี้ทั่วโลกเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันสะท้อนความเชื่อที่ว่าสัตว์มีสัมผัสที่หกสามารถรับรู้ในสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นได้ การใส่รายละเอียดมีเข้ามา มันยิ่งเสริมบรรยากาศตอกย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว
และเหตุการณ์ที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุดก็เกิดขึ้นกับพี่ชายของคุณจุฑามาศเอง
ครับ
ในคืนวันฝังศพน้องสาว ด้วยความเสียใจ และอาจจะยังทำใจไม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในป่าช้าคนเดียวกลางดึก
โอ้โห กล้ามาก
ใช่ค่ะ ในเรื่องเล่าบรรยายว่าทันทีที่เขาเหยียบเข้าไปเนี่ย เขาก็รู้สึกถึงลมเย็นยะเยือกพัดมาปะทะตัว แล้วก็เห็นแสงสว่างวาบขึ้นมาไกลๆ ปรากฏเป็นเงาร่างของผู้หญิงที่คล้ายน้องสาวเขาทุกอย่าง
แม้กระทั่งชุดที่ใส่
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งชุดที่เธอใส่ในคืนที่หายตัวไป แต่สิ่งที่น่าเศร้าแล้วก็น่าขนลุกที่สุด คือเสียงที่เขาได้ยินค่ะ
เขาได้ยินอะไรครับ
มันไม่ใช่เสียงโกรธแค้นนะคะ แต่เป็นเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยความกลัว วิญญาณนั้นพูดว่า พี่ช่วยหนูด้วย หนูไม่อยากไปไหน
อืม เรื่องราวทั้งหมดเลยนะครับ มันน่าทึ่งมาก
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันฉีกจากขนบของเรื่องผีส่วนใหญ่ ที่มักจะวนเวียนอยู่กับการล้างแค้น หรือการชี้ตัวคนร้าย
อ๋อ
แต่วิญญาณของจุฑามาศไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นเลย สารที่เธอพยายามจะสื่อคือความกลัวอย่างรุนแรงที่ต้องไป
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ทำไมถึงเป็นความกลัวที่จะไป แทนที่จะเป็นความผูกพันกับที่นี่ล่ะคะ มันต่างกันยังไง
ต่างกันมากครับ วิญญาณที่ผูกพันกับโลกนี้เพราะห่วงหาอาลัยคนรัก หรือยังมีอะไรที่ทำไม่เสร็จ เรามักจะรู้สึกสงสาร เห็นใจ
ค่ะ
แต่กรณีของจุฑามาศมันซับซ้อนกว่านั้นคำว่า หนูยังไม่พร้อม และหนูไม่อยากไปไหน มันบ่งชี้ถึงความกลัวต่อสิ่งที่รออยู่ เบื้องหน้า
ไม่ใช่การยึดติดกับสิ่งที่อยู่ข้างหลัง
แน่ ถึงขั้นทำให้เธอหวาดผวา โลกหน้า หรือการเดินทางครั้งต่อไปไปเลย
เหมือนกับว่าความตายไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัวที่สุด แต่สิ่งที่รออยู่หลังความตายน่ากลัวกว่า อย่างนั้นสินะคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ หรืออีกในหนึ่ง มันอาจจะสะท้อนถึงความสำคัญของการเตรียมตัวตายในหลาย ๆ วัฒนธรรม
อืม
พิธีกรรมทางศาสนา การทำใจยอมรับความตาย พวกนี้ล้วนเป็นกระบวนการที่ช่วยให้ดวงวิญญาณเปลี่ยนผ่านได้อย่างสงบ
แต่ของคุณจุฑามาศมันกระทันหันเกินไป
ใช่ครับ มันคือการกระชากเธอข้ามไปโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเลย จิตของเธอก็เลยยังติดอยู่ในสภาวะของความช็อก และความกลัวนั้นไม่สามารถ move on ไปไหนได้
แล้วเรื่องราวจากหลังคืนนั้นก็ยิ่งตอกย้ำว่าเธอไม่ได้ไปไหนจริง ๆ ค่ะ เพราะเช้าวันต่อมา พี่ชายของเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยข่วนปริศนาบนใบหน้า
อือหือ
ที่ดูเหมือนรอยนิ้วมือเล็กๆ บางๆ เหมือนเป็นเครื่องยืนยันการพบเจอกันเมื่อคืน
ครับ
และเรื่องราวของจุฑามาศก็กลายเป็นตำนานประจำหมู่บ้านไปเลยค่ะ เล่ากันว่าทุกปีในคืนวันครบรอบที่เธอถูกฝัง ชาวบ้านที่ใจกล้าหน่อยก็จะเห็นแสงไฟ แล้วก็เงาของผู้หญิงวนเวียนอยู่ในป่าช้าแห่งนั้น
หืม นี่คือจุดที่เรื่องราวส่วนตัวของคนคนหนึ่ง ได้แปลสภาพกลายเป็นตำนานพื้นบ้านหรือโฟกลอร์ไปแล้ว
ค่ะ
มันทำหน้าที่หลายอย่างในชุมชนนั้น หนึ่งคือเป็นเครื่องเตือนใจถึงโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้น
อ๋อ
สองคือเป็นเรื่องเล่าเพื่อควบคุมสังคม เช่น อย่าออกไปไหนคนเดียวตอนกลางคืนนะ หรืออย่าเข้าไปในป่าช้าอะไรแบบเนี้ย
เข้าใจแล้วค่ะ
และ สาม คือมันเป็นวิธีที่ชุมชนใช้ในการทำความเข้าใจ และจัดการกับความกลัวต่อสิ่งที่อธิบายไม่ได้
แปลว่าเรื่องผีแบบนี้จริง ๆ แล้วมีหน้าที่ทางสังคมของมันอยู่ด้วยเหรอคะ
แน่นอนครับ ตำนานพวกนี้มักจะสะท้อนความกังวลร่วมกันของคนในสังคมนั้นๆ เรื่องของจุฑามาศได้กลายเป็นตัวแทนที่เป็นรูปธรรมของแนวคิดเรื่อง วิญญาณที่ติดอยู่กับที่ไปแล้ว
อืม
ต้องเผชิญกับชะตากรรมคล้ายๆกัน
พอฟังแบบนี้แล้วมันยิ่งลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ งั้นถ้าเราลองมองภาพรวมทั้งหมด เรื่องราวของจุฑามาศก็ได้ให้คำตอบที่น่าขนลุกสำหรับคำถามที่เราตั้งไว้ตอนแรก
ครับ
ที่ว่าคนตายแล้วไปไหนคำตอบจากเรื่องนี้ก็คือ บางครั้งพวกเขาอาจจะไม่ได้ไปไหนเลยจริง
ใช่ครับ มันเสนอความเป็นไปได้ที่น่าอึดอัดมาก ว่าบางทีชีวิตหลังความตาย อาจไม่ใช่การเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ชัดเจน
ๆ แต่เป็นการ
แต่อาจเป็นสภาวะของการติดค้างอยู่ระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย เต็มไปด้วยความสับสน ความกลัว และก็การวนเวียนซ้ำ
กับความทรงจำสุดท้ายที่เจ็บปวด
ๆ ใช่ครับ เรื่องนี้มันบังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า จุดจบอาจจะไม่ได้เป็นระเบียบหรือสวยงามอย่างที่เราอยากจะเชื่อเสมอไป
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
ถ้าวิญญาณของคุณจุฑามาศยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่นเพื่อตามหาคำตอบจริง ๆ คำถามที่เธออยากรู้คำตอบมากที่สุดนั้น คืออะไรกันแน่
อืม
มันเป็นคำถามง่าย ๆว่า เกิดอะไรขึ้นกับฉันในคืนนั้น หรือมันเป็นคำถามที่ลึกซึ้งและน่ากลัวกว่านั้น
คำถามที่ว่า
คำถามที่ว่า แล้วฉันจะต้องไปเจอกับอะไรต่อจากนี้
ครับ
และนั่นอาจจะเป็นคำถามเดียวกันกับที่พวกเราทุกคน ต่างก็แอบกลัวอยู่ลึกๆก็เป็นได้